ด่วน กรมอุตุประกาศรายชื่อจังหวัดเสี่ยงเจอพายุฤดูร้อน หลังจากนั้นเตรียมรับอากาศเย็นยาวๆ สิบหกถึงยี่สิบ มีนาคม ฝนฟ้าอากาศพายุสวัสดีค่ะ วันเสาร์ที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด คลิปนี้มาแจ้งเตือนถึงพื้นที่เสี่ยงภัยที่จะเจอกับพายุฤดูร้อน ที่อาจส่งผลกระทบสร้างความเสียหาย โดยจะมีลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่า และลูกเห็บตกโดยทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนถึงรายชื่อจังหวัดเสี่ยงที่จะเจอผลกระทบจากพายุฤดูร้อน จะเป็นพื้นที่ใดจังหวัดใดบ้าง หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงแบบฮวบฮาบ ห้าถึงแปด องศาเซลเซียสในภาคอีสาน ซึ่งจะมีอากาศเย็นในช่วงเช้าต่อเนื่องหลายวัน โดยแนวโน้มลักษณะอากาศดังกล่าวจะเกิดขึ้นเนื่องจากสาเหตุปัจจัยใด และจะส่งผลกระทบต่อเนื่องกี่วัน ความหนาวเย็นจะเกิดขึ้นในช่วงไหนไปติดตามรับชมรับฟังรายละเอียดทั้งหมดนี้พร้อมกันได้เลยค่ะ
ขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดถูกใจเพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน กดแชร์ ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์กับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะ แล้วอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารและสาระดีๆจากช่องของเราค่ะ ถ้ากดแล้วขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ
จากประกาศแจ้งเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาพบว่าบริเวณประเทศไทยของเราจะมีสภาพอากาศแปรปรวน โดยจะเจอกับพายุฤดูร้อนในช่วงวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด มีนาคม เนื่องจากอิทธิพลของมวลอากาศเย็นที่เคลื่อนตัวเข้ามาด้วยกำลังค่อนข้างแรง ช้อนปะทะกับความร้อนชื้นที่ปกคลุมในบริเวณประเทศไทยของเราก่อนหน้า มวลอากาศยกตัวขึ้นอย่างรวดเร็วและรุนแรง เกิดเป็นพายุฤดูร้อนที่มีลักษณะของพายุฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ฟ้าร้องฟ้าผ่า และลูกเห็บตก หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงแบบฮวบฮาบ ในบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนืออุณหภูมิจะลดลง ห้าถึงแปด องศาเซลเซียส ภาคอื่นๆจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส ขอให้พ่อแม่พี่น้องเฝ้าระวัง เตรียมตัวรับมือกันเอาไว้ด้วย ในขณะที่เกิดพายุฝนฟ้าคะนอง ให้หลีกเลี่ยงการเดินทางผ่านบริเวณดังกล่าว และหลีกเลี่ยงการอยู่ในพื้นที่โล่งแจ้ง ใต้ต้นไม้ใหญ่ ป้ายโฆษณา หรือสิ่งปลูกสร้างที่ไม่แข็งแรง พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรควรเสริมความแข็งแรงให้กับผลผลิตทางการเกษตร ที่อยู่ในช่วงใกล้เก็บเกี่ยว เฝ้าระวังอันตรายที่อาจเกิดขึ้นต่อสัตว์เลี้ยงเอาไว้ด้วย ซึ่งทางกรมอุตุนิยมวิทยาได้ประกาศรายชื่อจังหวัดที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบมีดังนี้ วันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พื้นที่ภาคเหนือที่จังหวัดน่าน อุตรดิตถ์ พิจิตร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่จังหวัดเลย ขอนแก่น มหาสารคาม กาฬสินธุ์ ร้อยเอ็ด ยโสธร อำนาจเจริญ ชัยภูมิ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี ภาคกลางที่จังหวัดนครสวรรค์ ชัยนาท ลพบุรี สระบุรี สิงห์บุรี อ่างทอง พระนครศรีอยุธยา สุพรรณบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด ส่วนวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พื้นที่เสี่ยงภัยในภาคเหนือ ที่จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แพร่ กำแพงเพชร สุโขทัย และตาก ภาคกลางที่จังหวัดอุทัยธานี สุพรรณบุรี กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม สมุทรสาคร กรุงเทพมหานครและปริมณฑล ภาคตะวันออกที่จังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ฉะเชิงเทรา ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด รวมถึงบริเวณภาคใต้ที่จังหวัดเพชรบุรี และประจวบคีรีขันธ์ หลังจากนั้นอิทธิพลของมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงจะปกคลุมยาวนานต่อเนื่อง ทำให้บริเวณประเทศไทยตอนบนจะมีอุณหภูมิลดลง โดยภาคตะวันออกเฉียงเหนือคาดว่าอุณหภูมิจะลดลง ห้าถึงแปด องศาเซลเซียส ภาคอื่นๆอุณหภูมิจะลดลง สองถึงสี่ องศาเซลเซียส จากโมเดลจะเห็นได้ว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงจะปกคลุมยาวนานต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ มีนาคมเลยทีเดียว หลังจากนั้นมวลอากาศเย็นจะอ่อนกำลังลง แต่ยังคงมีมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม บริเวณดังกล่าวจึงยังคงมีอากาศเย็นให้ได้สัมผัสกันบ้างในช่วงเช้า แต่ในตอนกลางวันยังคงมีอากาศร้อน อุณหภูมิขยับสูงขึ้น แต่ไม่ถึงกับร้อนจัดนะคะ ส่วนบริเวณภาคใต้ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทย ภาคใต้และทะเลอันดามันด้วยกำลังแรงขึ้น ในช่วงวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ส่งผลทำให้ภาคใต้มีฝนเพิ่มขึ้น และมีฝนตกหนักบางแห่ง นอกจากนี้คลื่นลมบริเวณอ่าวไทยจะมีกำลังแรงขึ้น โดยอ่าวไทยตอนล่างจะมีคลื่นสูง สองถึงสาม เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สาม เมตร อ่าวไทยตอนบนและทะเลอันดามันมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร ห่างฝั่งและบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง คลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ขอให้พ่อแม่พี่น้องชาวเรือชาวประมง เดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนอง เรือเล็กบริเวณอ่าวไทยตอนล่าง ควรงดออกจากฝั่งในช่วงวันและเวลาดังกล่าว หลังจากนั้นเมื่อดูโมเดลต่อเนื่องจะเห็นได้ว่าเริ่มมีหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนเคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนในช่วงวันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า มีนาคม ทำให้อุณหภูมิเริ่มขยับสูงขึ้น เริ่มมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ ขอให้พ่อแม่พี่น้องเตรียมตัวรับมือดูแลรักษาสุขภาพ ในช่วงที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงและแปรปรวนค่อนข้างมากของฤดูร้อนปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ หลังจากนั้นตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหกถึงยี่สิบเก้า มีนาคม เตรียมรับมือแนวลมพัดสอบทำให้เกิดพายุฤดูร้อน ฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรง อาจส่งผลทำให้หลังคาสะเทือนอีกครั้ง เนื่องจากในช่วงวันและเวลาดังกล่าวจะมีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกในระดับบน พัดห้อยย้อยลงมา และจะพัดเสยขึ้นนำพาความชื้นเข้าปกคลุมบริเวณภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ และคาดว่าจะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดเข้ามาปะทะทำให้เกิดการยกตัวของกลุ่มเมฆฝนกลายเป็นพายุฝนฟ้าคะนองลมกระโชกแรงได้อีกครั้งในช่วงปลายเดือนมีนาคม อาจส่งผลกระทบทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองในทุกภาค ตามโมเดลจะเห็นได้ว่าจะเกิดขึ้นในบริเวณภาคเหนือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางภาคตะวันออกและภาคใต้ ซึ่งจะช่วยผ่อนคลายความร้อนลงได้บ้าง แต่สิ่งที่จะติดตามมาด้วยนั่นคือลมกระโชกแรงฟ้าร้องฟ้าผ่าและลูกเห็บตก ซึ่งอาจส่งผลกระทบทำให้อาคารบ้านเรือนพืชผลทางการเกษตรเสียหายได้ จึงขอให้พ่อแม่พี่น้องเฝ้าระวังและเตรียมตัวรับมือกันเอาไว้ก่อนนะคะ แอดมินและทีมงานจะคอยติดตามนำรายละเอียด มาแจ้งให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบเป็นระยะระยะ ส่วนลักษณะอากาศบริเวณประเทศไทยของเราในวันนี้ยังคงได้รับอิทธิพลจากหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนที่เคลื่อนตัวเข้ามาปกคลุมทำให้หลายพื้นที่ยังคงมีอากาศร้อนโดยทั่วไป ในขณะที่ลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดเสริมเติมความชื้นเข้ามาทำให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคใต้ยังคงมีฝนฟ้าคะนองกระจายตัวบางแห่ง จากโมเดลจะเห็นได้ว่ามีฝนเกิดขึ้นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ประมาณร้อยละสิบถึงยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากจะเกิดขึ้นในช่วงบ่ายต่อเนื่องไปจนถึงช่วงเย็น สืบเนื่องจากลักษณะดังกล่าวจึงส่งผลทำให้ในวันนี้ ภาคเหนือมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัว และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ โดยมีฝนเล็กน้อยบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัว โดยมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งส่วนมากทางตอนล่างของภาค อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสามสิบเก้า องศาเซลเซียส ภาคกลางอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัว และมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่ โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเจ็ดถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัว โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายก ปราจีนบุรี ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ย ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันออก มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสงขลา ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีอากาศร้อนโดยทั่วไปกับมีฟ้าหลัว โดยมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบห้าถึงยี่สิบหก องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบหกถึงสามสิบเจ็ด องศาเซลเซียส ในวันนี้มีโอกาสเกิดฝนฟ้าคะนองเพียงเล็กน้อยบางแห่งเท่านั้น สภาพอากาศโดยทั่วไปจะมีอากาศร้อน และมีอากาศร้อนจัดบางแห่ง ขอให้ทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพ โดยเฉพาะพ่อแม่พี่น้องที่ต้องทำงานกลางที่โล่งแจ้ง ควรพักเข้าร่มเป็นระยะระยะ จิบน้ำบ่อยๆระหว่างวันลดความเสี่ยงที่อาจส่งผลทำให้เกิดโรคลมแดดหรือฮีทสโตรกพร้อมเตรียมตัวตั้งรับพายุฤดูร้อนที่จะเกิดขึ้นในหลายพื้นที่ตั้งแต่วันพรุ่งนี้ต่อเนื่องไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด มีนาคมนะคะ เน้นย้ำให้พื้นที่เสี่ยงภัยเฝ้าระวังอันตรายและผลกระทบที่อาจเกิดขึ้นต่อชีวิต ทรัพย์สินผลผลิตทางการเกษตรและอาคารบ้านเรือนเอาไว้ด้วย ติดตามประกาศแจ้งเตือนจากกรมอุตุนิยมวิทยาอย่างใกล้ชิด แอดมินและทีมงานจะคอยติดตามนำรายละเอียดมาอัปเดต แจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านได้รับทราบในคลิปถัดไปค่ะ พร้อมกันนี้ขอให้พ่อแม่พี่น้องทุกท่านดูแลรักษาสุขภาพเอาไว้ด้วย และแล้วก็มาถึงในช่วงสุดท้ายของคลิป ซึ่งก่อนจะจบคลิปไป ขอฝากพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเป็นกำลังใจให้กัน ด้วยการกดถูกใจ กดแชร์ และอย่าลืมคอมเมนต์มาว่ารับชมจากสถานที่ใด สภาพอากาศในพื้นที่ของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน เป็นเช่นไรกันบ้าง แอดมินรออ่านอยู่นะคะ ซึ่งแอดมินต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม และร่วมรับชมคลิปของเรา และพบกันใหม่ในคลิปหน้า ฝนฟ้าอากาศพายุ สวัสดีค่ะ